ตัวสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับประกันรายได้ก็คือ เป็นโครงการอนุมัติวงเงินเพิ่มเติมนะคะเป็นแค่วงเงินเพิ่มเติมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่หนึ่ง ครั้งนี้เนี่ยอนุมัติวงเงินเพิ่มเติม สองจุดสามสี่ พันล้านบาทค่ะเป็นการเพิ่มเติมจากเดิมที่ครม.เคยอนุมัติไปแล้วเมื่อ สิบห้า ตุลาคม หกสอง วงเงิน สองจุดสี่ หมื่นล้านบาท ความจำเป็นที่ต้องอนุมัติวงเงินเพิ่มเติมให้กับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยเนื่องจาก รัฐบาลต้องจ่ายค่าชดเชยส่วนต่างระหว่างราคา ประกันกับราคาอ้างอิงนะคะเนื่องจากว่าราคายางพาราในตลาดโลกเนี่ยตกลงมากในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิดและทำให้ มีผลกระทบต่อราคายางพาราในตลาดประเทศไทยเพราะฉะนั้นส่วนต่างที่ต้องจ่ายชดเชยมันก็เยอะขึ้นในครั้งนี้ก็เลยอนุมัติเพิ่มเพื่อจะได้ดูแลชาวเกษตรกรสวนยางได้ครบถ้วนนะคะ เอ่อมีอีกสอง สองเรื่องที่เกี่ยวกับโควิดนะคะ ยังอยู่กับเกษตรกรค่ะ เอ่อยังจำกันได้ใช่ไหมคะว่ารัฐบาลเคยได้ออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ไปแล้วที่เดิมตั้งเป้าว่าจะมีสิบล้านคนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมี คนมาลงทะเบียนและผ่านเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ยประมาณเจ็ดล้านคนแล้วก็ยังมีอีกหลายกลุ่มที่ยังตกหล่นอยู่นะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้ อนุมัติ ในหลายๆเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือขยายระยะเวลาการดำเนินการติดตามเกษตรกรที่ยังไม่มาแจ้งเลขที่บัญชีรับโอนคือลงทะเบียนทุกอย่างครบถูกต้องแต่ขาดเรื่องเลขที่บัญชีรับโอนเงินเนี่ยนะคะจำนวนตั้งเป้าไว้ว่าไม่เกิน หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ราย ออกไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกสามนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ผ่านเกณฑ์ขึ้นทะเบียนถูกต้องแล้วยังไม่ไปแจ้งเลขที่บัญชีก็ขอให้รีบไปแจ้งด่วนถึงวันที่สามสิบกันยานะคะโดยการโอนเงินเนี่ยจะโอนให้ทีเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อรายเลยและถ้าเกิดว่าหากเกินกำหนดเวลาดังกล่าวแล้วก็จะยุติการโอนเงินให้นะคะ กลุ่มที่สองค่ะ ก็อนุมัติให้จ่ายเงินให้แก่เกษตรกรที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้อย่างสมบูรณ์ทันในวันที่สิบห้าพฤษภา แต่ว่าได้รับการตรวจสอบและรับรองสิทธิ์อย่างสมบูรณ์เรียบร้อยภายหลังนะคะอันนี้จะตั้งกรอบไว้ที่จะจ่ายให้ไม่เกิน สามหมื่ มื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ราย โดยจะจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรกลุ่มนี้เนี่ยก็งวดเดียวเช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อราย ภายในวันที่ สิบห้า กันยายน ยังเหลืออีกสองกลุ่มค่ะ ก็สำหรับกลุ่มที่จ่ายเงินให้ให้ กรณีเกษตรกรที่ไม่ได้สิทธิ์รับเงินช่วยเหลือภายใต้โครงการ เยียวยาเกษตรกร เนื่องจากช่วงแรกเนี่ยมีเกิดความซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน แต่เมื่อตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นเกษตรกรที่สมควรที่จะได้รับสิทธิ์ อันนี้เป็นกลุ่มตกหล่น ก็จะมีอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ราย ก็จะจ่ายให้งวดเดียวเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ และกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นการขยายระยะเวลาการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่มาอุทธรณ์และผ่านการพิจารณาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้จ่ายให้ทันในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ย นั่นก็จะขยายเวลาให้กระทรวงเกษตรเนี่ยไปจ่ายซะ ทีเดียวเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทภายในวันที่ สิบห้า กันยายน กลุ่มนี้นี่มี สองร้อยหกสิบเก้า รายนะคะ